พาพี่น้องมาชมบรรยากาศบั้งไฟแสนอีกบั้งหนึ่งเนาะ อยู่ที่ เทิงฐานนี่พี่น้องอยู่เทิงฐานเนาะ ซุปเปอร์เฮง 88พี่น้องบั้งไฟแสนขนาดท่อ5เนาะ ทีมงานซุปเปอร์เฮง 88ไฟมีฐานเดียวพี่น้องวันนี้เนาะ บุญบั้งไฟบ้านวังเขอำเภอเสลภูมิเนาะ วังเขอำเภอเสลภูมิ มีฐานเดียวพี่น้องไฟ20บั้งเนาะฐานเดียว ซุปเปอร์เฮง 88ไฟล่าสุดได้400พอดีนะพี่น้อง มีบ้านน้ำอ้อมเนาะจุดที่บ้านน้ำอ้อมเนาะ ไฟล่าสุดว่าเพิ่นได้400เนาะพี่น้อง บ้านน้ำอ้อม
ไป400
บ้านอยู่บ้านน้ำอ้อมได้400
จ้า
มื้อนี้เพิ่นสิถึงเมื่อวานมันเนาะเอามาฟังเดี๋ยวมาเปิดมาฟังเพิ่นเปิดราคาเนาะ เมามิกสุริยามาอยู่จ้ะ มิกสุริยามาอยู่มันมิกสุริยามาอยู่ เข้ามา
ถ้างั้นถ่ายบ่ได้มันมืด
บ่าววัฒนธรรมมาบ่ บ่าววัฒนธรรมบ่
แม่ซื้อยามาอยู่
น่าได้มีสุริยาน่ะเนี่ยบางเงิน
มาลุ้นเรา
ทำการเขาฐานต่อเนื่องไหลลื่น การตลาดรวดเร็ว แต่ทำเวลาเขาครับ ซุปเปอร์เฮง 88นะครับหลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของทีมงาน โกบิเบิกฟ้าติดตามด้วยเสาเอกไรวินสิงห์หนองบัวเพชรแสงแก้ว เทพไก่น้อย
เทพไก่น้อย
เทพไก่น้อยจุดอยู่บ้านนั่นบ่ขึ้นเด้
อยู่บ้าน
บ้านสว่างเทพไก่น้อยบ่ผ่านเลย
บ่ได้เลยเนาะ
แม่นเทพไก่น้อยสว่างบ่ผ่านเลย
ถ้าบั้งไฟก็บ่หนีเก่าเด้
แม่น
คันถ่ายได้เฮาเคยถ่าย
แม่นเทพไก่น้อยบ่จะขึ้นว่ะ
บั้งไฟเฮาเคยถ่ายมาบั้งใดบ่เคยขึ้นก็สิบ่ค่อยขึ้นเด้
ต้องฟังเพิ่นเปิดราคาเขาก่อน
เปิดราคา
ฟังเปิดราคาเพิ่นสิ
อยู่บ้านพรหมจรรย์นั่น เทพไก่น้อยบ่ผ่านเด้เนาะ
บ้านบ่แม่นบ้านพรหมจรรย์บ่แม่น บ้านนั่น
บ้านห้วยแล้ง
สว่างบ้านสว่าง
แต่ว่าเทพไก่น้อยบ่ค่อยได้หลายเที่ย
มันก็แล้วแต่มือคือเอาล่ะสาวอีสาน แล้วแต่มือคือเอาล่ะไฟก็ได้บ่แน่นอนดอกมือขี้เกียจเนาะ เอาแน่นอนบ่ได้ดอก
เป็นน้ำค่ายเด้
ว่าเป็นน้ำไข่นะฮะเดี๋ยวสอติดโชคก็ได้ทั้งเที่ยก็บ่ได้เด้
เป็นน้ำค่ายอยู่เด้ค่ายใดเคยผ่านก็ผ่านเด้ค่ายใดบ่เคยผ่านก็ได้แค่100กว่าเด้
นี่หันมาหน้าฐานเนาะพี่น้อง หันมาหน้าฐานเนาะมาเบิ่งโฉมหน้าของซุปเปอร์เฮง 88เนาะ ทีมงานกำลังมัดหางเนาะครับ กำลังมัดหาง ไฟล่าสุด อยู่มาน้ำอ้อมได้400พอดีเนาะพี่น้อง400พอดี ตอนนี้ ทีมงานกำลัง
กำลังจัดไฟ
จัดหางนะพี่น้องจัดหางมัดหาง
ไฟว่ามันตรง
ทางคนแบบว่าเอาเอียงซ้ายของเราเอาเอียงขวาหางทางบ้านเฮา เอียงขวาได้เด้อผัดว่ามันเข้าบ้านผัดว่า
อันนี้มันบ่มีบ้านดอกแถวนี้มีแต่ป่า
<laughs> เอาซื้อเอเลียนโลดติ
เอาซื้อโลด
มาคุยกับปัจจัยสร้างอีกแน่เนี่ย
เขาเจ้าบ่อยากได้เอียงเด้อเจ้าได้ซื้อเด้บั้งไฟเนาะ
ก็มาคุยกันครับคนไหนต้องการก็มาคุยเลย
300ขึ้น
สร้างกระตู37มาก็มาคุยกัน
บ่ถึง40
บ่ได้
บ่มั่นใจปานนั้นเด้อเนาะ แม่นบ่จะว่ามั่นใจอะไรก็บ่ได้เด้บ่ได้เนาะ
เปลี่ยนบ่ล่ะ เปลี่ยนบ่
แต่เอากลางๆไว้เนาะ ใส่ต่อ อ่อนต่อแล้วพี่น้องซุปเปอร์เฮง 88เนาะ ใส่ต่อเนาะ บรรยากาศเนาะ งานบุญบั้งไฟบ้านวังเขพี่น้องบ้านวังเข ตำบลลายน้อยอำเภอเสลภูมิเนาะพี่น้องอำเภอเสลภูมิ บ้านหนุ่มอีสานนี่แหละเนาะ งานบุญบั้งไฟประเพณีเนาะ ประเพณี ช่วงเดือนมิถุนายนเนาะครับ เป็นงานประเพณี2 วันเนาะ มื้อแรกหรือมื้อ ขบวนฟ้อนสวยงามเนาะแข่งขันขบวนฟ้อนมื้อที่สองมื้อจุด ที่สองวันจุดบั้งไฟแสนเนาะมื้อนี้20บั้งนะพี่น้อง ไฟแสนมี20บั้งฐานเดียวครับรองรับ มีฐานเดียวรองรับเนาะ คนหลายหลายพี่น้องเนาะ ไฟฐานเดียวคนหลายหลาย บรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาเนาะ บ้านวังเข ตำบลเราหน่อยเนาะ ตอนนี้มัดต่อแล้วพี่น้องเสียงดังกวกๆแล้ว มัดต่อแล้ว ทีมงานมัดต่อแล้ว ภาพบรรยากาศอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่ามันหันใส่แสงตลอดนะพี่น้องเนาะ อาจจะได้บรรยากาศที่ว่าบ่งามเนาะมื้อนี้เนาะ
จูดเบิ้งเอาอึ่งไข่ ถ้าช่างไม่ต่อยช่างไม่ต่อย
โอ้ยสร้างบ่ต่อย
พี่น้องคุยกันเลยทีนี้
สร้างบ่ต่อยสิมี
ขยับเลยครับขยับเลย
เดี๋ยวสิมีก๊อกสองบ่เนาะสร้างบ่ต่อยเนาะ
ใครก็ได้คนว่าเนี่ย
จะมีก๊อกสองไหมว่าช่างไม่ต่อยเนาะก๊อกแรกช่างไม่ต่อย กะเอาพี่น้องสร้างบ่ต่อยว่าซั่น
สามซุปเปอร์
อ่านคนว่า80 10วิเนาะ380ลาก410
มาลุ้นนำกันจ้า
แต่คิดว่าสิบ่ถึงดอกเนาะพี่น้องคันค่ายซุปเปอร์เฮง88นี่เนาะ ซุปเปอร์เฮง88บรรยากาศดีดีนะไปสัน บรรยากาศดีดีพี่ถ่ายบรรยากาศเขาเจ้าบ่แง่พุ่น ตรงไร่ตรงนาพร้อมบ่อุ้ยลมวีๆบาด โอ้ยบรรยากาศดีครับ บรรยากาศลม ช่างไม่ต่อยช่างไม่ต่อยช่างไม่ต่อย
ถ้าลูกโป่งเบิกฟ้า
ลมเย็นดีเด็กไม่ได้ฝนตก ช่างไม่ต่อย
ไปบ่พอ400ว่าสิได้อยู่300
ขึ้นสูง สูง ลงกับซาไปไกลได้หลาย ขอให้พี่นั่งซุปเปอร์เฮง88จงโชคดีครับ
โอ้ โห โว้ มันเป็นซาบาน หมุนต่วยต่วยต่วยไปแล้วโอ้ย โอ้ยบ่ผ่านเลย ไฟบ่ผ่านเลยไปแล้วพุ่นไหลไปแล้วไฟบ่ผ่านเลย ไปมาแล้วมาแต้มพุ่นไหลไปแล้วพี่น้องไหลไปแล้ว ไหลไปแล้วพุ่น
โอ้ยลงแล้ว
ไหลไปแล้ว
จ้าฟังนี้บ่ผ่าน
บ่ผ่านบ่ผ่าน
88ข้อยก็ยังว่า
ย้อนสร้างบ่ต่อยเนาะ
บ่ต่อยตัวเนาะข้อยก็ยังว่า
<laughs>
บ่ได้พอ300ดอกข้อยยังว่า
เออ ผ่านบ่ผ่าน
ข้อยยังว่าบ่ได้พอ300ดอกเบิ่ง
<laughs> ไปแล้ว ไหลไปแล้วมันเบรกกันบ่อยู่นี่ ลากไว้อยู่ลากแล้ว ไปประพานบ่ไฟบางเนี่ยพี่น้องเนาะ